อุ้ย
ลมลมโคตรแรงเลย
แรงมากแต่เมื่อกี้ฝั่งนู้นไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนี้ที่ประตูอ่ะ
ประตูดังปึ้ง
เออไม่รู้ว่าตอนแรกบีไม่เห็นไงว่ามันตั้งอยู่หรือเปล่า
ตกใจ ไม่ คือ บีต่อให้ลมแรงนะเว้ย มันพิงอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
มันพิงอย่างนี้เลยนะเอียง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 อย่างนี้เลยนะ แล้วประตูโคตรหนัก
คือแม่งแม่งร่วงมาปุ้ง
รู้หรอกปั้มเลยอ่ะ
แล้วจังหวะลมมันแรงมาด้วยไง ไม่รู้เฮียเฮียขึ้นมายังเฮีย
เฮ้ยเฮียขึ้นมายังวะ
ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ก่อนนะคะกดแชร์ก่อน
กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับผม
โอ้ย
กดไลค์กดแชร์กันไปก่อนนะครับผม
กดแชร์นะคะหน้าเฟซตัวเองเปิดสาธารณะนะคะ
ดีแต่ว่า แค่ ห้องไอห้องทางไอห้องทางเนี้ย ดังปึ๊ดเลยนะ
ใช่
ไม่มันแบบ ดำๆอ่ะ
ร้อยกว่าท่านนะคะเข้ามากดแชร์ให้หน่อย
มึงดูเฮียมึงดูลูกพี่
โธ
หน้าเฟซตัว่เอง
เฮีย
สั่งน้องสั่งน้องจังเดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวให้น้องจัดการเฮียคืน
คนเฮีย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 ขี้
เฮียไปไหนวะ ป๊อตเหรอ
เฮียขี้เฮียขี้
ป๊อตเหรอเฮีย
เฮียขี้
นะ
โอ้พี่อะไ
เฮียขี้
สั่งสั่งดีสั่งดีจังเลยสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นสั่งนี่
ร
เอาละเว้ยเอาไว้คืนเว้ย่
แต่โธ
พอมาปุ๊บนะมึงด่าเลยนะพอมามึงด่าเลยนะโถไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้สัตว์มึงพูด
เออ
มึงพูดอย่างนี้นะ
ไม่ค้างนะทุกคนเช็คเน็ตตัวเองนะคะเช็คเน็ตตัวเองนะ
มึงพูดอย่างนี้เลยนะ
โธ่เฮียเฮียเฮียสั่งเฮียอะไรเนี่ย โอ้เฮียโหเฮียเฮียเดินโคตรดีเลยดีเฮียแบบเออนะใช่ป่ะโหแล้วแล้วเฮียแล้วโหแล้วเฮียแบบโหสุดเออใช่
เออดิ เออเฮียดูโคตรดีอ่ะ โคตรเก่งอ่ะนี่เดินคนเดียวนะ เดินคนเดียวทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวนอนค้างเลยนะคืนนี้เฮียเฮียเก่งมาก
เออ เออใช่ใช่ใช่โหเฮีย
โอ้โหทุกคนแชร์ให้เฮียหน่อย
เฮียก็เจ๋งสุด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 ยอดทุกคน
โอ้สุดยอดเกิดมาจากพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอใครเก่งขนาดนี้มาก่อน
สุดสุด
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
นะ ใช่ป่ะ
โอ้โห
เฮียโหเฮีย
เดี๋ยวเขาก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนยังไม่เดินยังไม่เดิน
อะไร
อะไร
ไล่ผีไล่ผีเดี๋ยว
อ่ะ
นี
อ๋
ก่อน
่เป็นไงทุกคนทุกคนดู
อ บีเอาไว้เฮีย
เฮียสุด เฮียสุดยอดเลย
อะไรอะไรอย่ามาจับอย่า
อะไรอะไร
อย่า
เดินเลยเดินเลยคนเดียวเลย
เมื่อกี้สั่งน้องนะอุตส่าห์บอกอย่าอย่าอย่าโหดอย่าโหด
สั่งสั่งสั่งมั่งเออ
ฮะ
ผมไม่ช่วยนะไม่เกี่ยวบีเอาไง
ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวให้น้องจัดการเลย
มันคือหน้ามันคือหน้าที่มันคือหน้าที่
พี่พี่ตามใจบีถ้าบีบอกว่าให้พี่ลงไปด้วยพี่จะลง
อ่า อ่าโอเค
เฮียกูอายุมากแล้วเดี๋ยวช็อกไฟ
เอา
ล้อม
ดิพอดว่าบอสนี่ว่า
ป๊อต
พอด
เมื่อกี้สั่งเก่งสั่ง
นี่นี่สั่งสั่ง
อะไร
นี่นี่นี่โหดโหด
จังเลย โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดเดินแล้วไม่มาไม่โผล่ไม่มีเสียงไม่มีอะไรนะสัตว์เดี๋ยวมึง ไม่ต้องได้บุญ
โคตรเดือดอ่ะ โคตรเดือด
โอ้ยเฮียดูดูดูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอนิดนึงขอขอนิดนึง
ระวังกล้องแหวนนะ
อือหือนี่มีไปต่อนะไลฟ์เสร็จไปต่อนะบอกเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวต่อ
ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ เออเด้อ
เฮ้ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มเอามือลงกระเป๋าเอามือลงกระเป๋า เออเออเออมองมองกล้องมองกล้อง
ฟุตเทจหน่อยฟุตเทจฟุตเทจหน่อย
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เออ
อือไป
โหอะไรกันมันเนี่ย
ไปไป
ไปไปลอมไป
ไปไป
มองหน่อย
ไอ้รอเอ้ย
ปล่อยปล่อย
อะไร
ไอ้รอ
ปล่อยเฮีย
มองหน่อย
ปล่อยเฮียเลย
ไม่ใช่ นี่
ปล่อยเฮียเลยปล่อยปล่อยเฮียคนคนเดียวเลยไป
นี่เฮียดันพี่ไว้ว่ะ
เธอคนเดียว
เก่งนะ เก่งนะเมื่อกี้
เก่งนะสั่งสั่งสั่งน้องสั่งน้องดีจัง
เก่งจริงๆ
ไปไป ไอ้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 น้องไอ้
ออกไป
น้อง เดี๋ยว เฮ้ยมุดไอ้น้องมุด
ไม่เอา
โอ้โหเฮียดูลมดิ น้องมีให้กูเดินคนเดียว
ถ้าเฮียมุด ไอ้ท่อนั้นอ่ะผมจะเดินในเฮีย
เออเดินตรงนี้ก่อนออกชั้นออกชั้นสามก่อนเอา
ไม่เอาไม่ถือ เฮียถือเฮียถือไว้คุยกับน้องไว้คุยกับน้อง
เร็ว
ผมผมไม่ต้องถือวอ
เอ้ย ไม่ต้องไม่ต้องถือออกเร็ว
เฮีย เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย
เออ โอ้เสียงมันมาจากไหนวะ
เจอจริงเลยผีเนี่ยผีเนี่ย หืม
อยากเจออ่ะ
จะสอกให้ด้วย
อือหือ
หืม
ไป
บอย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  ตกน้ำโชว์หน่อย
อะไร
ตกตกน้ำโชว์หน่อย ตกตกน้ำโชว์หน่อยเร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็ว
มันตกจริงๆนะโอ้ยเฮีย กูให้น้องกูให้กูให้กูให้นางเดินคนเดียวได้ไงวะ ไอเราเอาไปจ่ายเมื่อไหร่ มึงเอาหน่อย มีถ่านนะ
อืม
เฮ้ยมืดแป๊บนึงนะทุกคนมืดแป๊บนึงนะเปลี่ยนถ่านแป๊บนึงนะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะ
แล้วหยิบมาก็ไม่ดูทางดูถ่านเลยเฮีย
แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะช่วยกันแชร์ให้ทีคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะทุกคน เออนะครับนะ นี่ ต้องสว่างนี้เมื่อกี้มันมืด ขอบคุณดวงดาวนะครับนะเออหนึ่งร้อยดวงนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับนะ
test วอ test วอ
เออ
เฮ้ยไฟฉายทันหมด
เฮ้ยหมดบอกบีดูนี่เดี๋ยวจะเดินให้ดู โอ้โถ
เฮ้ย
เออ
มึงอยู่ไหนวะ
ใช่ อยากได้บุญไหมอยากได้บุญไหม
มึงอยากได้บุญไหม
อยากได้บุญไหม
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอะไร เฮีย
เฮีย
ยายายา
เฮียเขารู้มากเขายืนขวางเดียวเลยทุกคน
ไป ทีละชั้นไอ้ชั้นนี้เดินแล้วไปข้างบนเลยไอ้เรา
อะไรชั้นไหนเดินแล้ว
ชั้นนี้เดินแล้วขึ้นข้างบนเลยไปเราไปชั้นสองไปชั้นสาม ใครวะ
เออ
ใครวะ
ตอบให้ผมตอบผมตอบให้
ไป เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสามนะครับนะ ชั้นสามยังไม่ได้เดิน กูระแวงมากเลยเนี่ย
สวัสดี
ไปข้างบน ขึ้น เข้ามาแล้วนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์แชร์ให้หน่อยนะครับนะช่วยกันแชร์ให้ทุกคนแชร์ไปพร้อมกันนี่สี่ร้อยแชร์เองสี่ร้อยแชร์ได้เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้ว แชร์ให้ทีนะครับนะตีตั๋วด้วยกันแชร์
สวัสดีครับ
สวัสดี ผีนะครับนะสัมภเวสีนะครับนะที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับนะอยากได้บุญอยากได้กุศลนะครับนะออกมาครับ
เออ
นะครับนะเออออกมาให้ลองเห็นนะครับนะ
ฮัลโหล
My friend
My friend
เออ
this is the boy
เออ
at the ghost
เออ
อ่า go come
เออ
it at the hair
ระวัง
สวัสดีครับ เฮ้ยใครอ่ะ
อย่าค้างเลย มึงค้างแล้วกูก็ตกใจไปด้วยไอ้ล้อม
ได้ยินเสียงเหล็กอยู่ข้างหน้า
เออไปดิ
พี่พี่พี่เสียงเหล็กอยู่ข้างหน้า
แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะครับนะ
แล้วตอนแรกอะมันมีเหมือนเสียงกระดิ่งอะเสียงรบกวนอะ
เออ ฮัลโหล โอ้โห ลมนะครับนะทุกคนลมโคตรแรงเลยนะครับนะเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ให้หน่อยแชร์ให้ทีนะครับนะ
โหล
ตะบันแชร์ให้หน่อย เคาะจงเอ้ยกด อะไรวะ
ข้างหลังเฮียพี่
อะไรวะลอง เสียงอะไรมันวิ่งวะ ไป ไปไปอย่า
ปวดขี้
อย่าอย่า
เฮียปวด
ลมแรงมากแรงมากๆไปเร็วๆไอ้ลอง
ปวดขี้ ผมขี้ก่อนได้ปะ
อย่าไอ้ขี้อย่าทำเป็นเล่น
ขี้ไว้เดียว พูดจริงจริงจริง
อย่า
ขี้ในไหลด้วยเอา โอ้ขี้จริงนะเอา
เดินก่อนเอ้ย
จะมาหลอกอะไรคนปวดขี้
นะ ตรงไหนไอ้ล้อมตรงหน้ามึงอะโคตรชัดเลย แชร์หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยแชร์ไปแชร์ไปแชร์ให้ที ขอคนละเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยกูระแวงหลัง เดี๋ยวดิ ยี่จะถอยดิ
เข้าไปดูดิ
ใครอะ
มันมี มันมีผู้ชายร่างใหญ่ๆนั่งอยู่ในมุมห้อง
เฮ้ย ไอ้ล้อมอย่าไอ้เหี้ย มึงอย่า เคลียร์ก่อนเคลียร์เป็นห้องก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เฮีย เฮียกูปวดขี้ ไปเฮียเดินนำดิ
เคลียร์ก่อน เคลียร์เข้าไปดิเดี๋ยวดิ
เฮียไม่โคตรบาปเลย
แชร์ให้หน่อยนะครับนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะ ยอดแชร์น้อยมากเลยทุกคนแชร์ให้หน่อยอย่าใจดำเลยช่วยกันแชร์หน่อยนะครับนะแชร์ไปแชร์ให้ทีแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับนะ จะสั่งอะไรไม่ว่าแต่ขอให้แชร์ ใครอะ เฮ้ยไอ้ล้อมไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่าไอ้ล้อม
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ล้อมไอ้ล้อมเอาดีๆไอ้ล้อมเฮ้ย เอาแล้วไงไอ้เหี้ยนี่มันเอาจริงด้วยมันทิ้งกูจริงด้วย เอ้ย ไอ้ล้อม มา อยากให้ทำอะไรนะครับแล้วกูอยู่คนเดียวแล้วนะพวกมึงแชร์ให้กูหน่อยนะแชร์ทีแชร์ให้ที ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับแล้วแชร์ให้หน่อย ผี โอ้ยเหี้ยขนลุกเว้ยเฮ้ยอะไร ใครอะ ใครอะ โอ้ยเหี้ย มีเห็นเปล่าอะไรเห็นเปล่าตอบด้วย
ไปไหน
เฮียรอไอ้เฮียน้องเฮียจังไรจริงๆเลยเฮีย ตั้งแต่ โอ้ย
ถ้าเฮียเดินใส่อย่างเดียวนะเขาจะแชร์ให้ร้อยแชร์เลย
โอ้ยใครแจ๊กูอ้ายสัตว์เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สัตว์เอ้ยมึงแจกูหน่อยเหี้ย เอาแล้วไง เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยยังไม่เคลียร์เลยตรงนี้เหี้ย เฮ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงไวชิบหายมึงข้ามไปฝั่งนู้นนี่ชิบหายมึงข้ามไปเร็วมากเออเมื่อกี้กูเห็นอยู่นี่อยู่เลย โอ้ยส่งดวงดาวให้กูด้วยไอ้เหี้ย ใครอ่ะ บีไม่รู้ว่าในไลฟ์เห็นป่ะไม่รู้นะ พี่เห็นเหมือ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 นมือเลยอะ เหมือนมือเลย โอ้ยสัตว์เอ้ยกูไม่อยากเดินเข้าไปเลยพวกมึงแชร์ให้กูหน่อยแชร์ไปแชร์ไปเออ เฮ้ย เหี้ยเอ้ย พิมพ์อะไรก็ได้อย่าเหี้ยอย่าหัวเราะกูแค่นั้นพอ ห้องไหนวะ ไอ้เหี้ยใครหัวเราะ บีในห้องน้ำมันมีเสียงหัวเราะ
ถีบแม่งเลยเข้าไปถีบแม่งเลย
อะไร โอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ดียังไม่เคลียร์เลยสัตว์เอ้ย นี่ดูนี่เยอะเฉพาะแต่กูไอ้เหี้ยรอบอยู่ไม่ไม่โผล่มาไอ้สัตว์ไอ้ผีเหี้ยผีระยำไอ้เหี้ย
เจอคนเดียวมันหลอนน่ากลัว ดีกว่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ย บีเฮ้ยลองขึ้นมาหน่อยเลยลองขึ้นมาหน่อยมันขี้เสร็จหรือยังเฮ้ย
ก่อนเดินไปก่อนเขาเสร็จเดี๋ยวเขาไปเองแหละ
เฮ้ยเหี้ยกูไม่อยากออกมาเลยอ่ะ
เดินใส่เลยใส่ให้ดูหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเห็นเงาดำฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าปั่นนะไม่ปั่นกูนะ เอ้ยไม่ปั่นนะพวกมึงอย่าปั่นนะ
เห็นจริง
เออ แล้ววะ โอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยในห้องยังไม่เคลียร์เลยฝั่งตรงข้ามมาอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้รอไอ้สัตว์ไอ้น้องเหี้ยไอ้เหี้ยจังไรจริงๆเลย เออ อะไรอะไม่มี ไม่มีบี โอ้ย
ฝั่งนู้นต้องข้ามฝั่งนู้นไปดูเลย
โอ้โหฝั่งนี้ยังไม่เคลียร์เลยเฮ้ยเอาเฮ้ยเหี้ยสั่งเก่งยิบหายเลยเอ้ยเหี้ย
จริงด้วยเขาบอกมีคนยืนอยู่
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้ยสัตว์เปิดแล้ว เฮ้ยเหี้ย กูว่าแล้วเสียงอะไรก็ก็ไอ้เหี้ยใครวิ่ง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  สัตว์โผล่หัวมาด้วย อ๋อเหี้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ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 ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ไอ้สัตว์ที่ปิดมาเป็นไอ้เหี้ยเลยนะเอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยล่านะมึงจะปิดนะ
อีกแล้วเนี่ยเขาเห็นแล้วเนี่ยเงาดำฝั่งนู้นอ่ะ
เห็นอีกแล้วเหรอ
ข้ามไปเลย
แชร์เท่าไหร่นะยอดแชร์เท่าไหร่ ยอดแชร์เท่าไหร่แชร์มา มามึงดันไหมดันไหม
สิบสี่
ฮะ เท่าไหร่นะ โหยังหลักสิบอยู่เลยกูอยู่ฝั่งนี้แหละโอ้ยสองร้อยแชร์มาก่อนเลยมามาดิเดี๋ยวจะข้ามไปด้วยเฮ้ย
เขาออกมาเขาบอกเขาจะขึ้นปกติแล้ว ตั้งนานแล้วแต่เขาก็ออกมาอยู่ข้างนอกตั้งนานแล้ว
โอ้ยเหี้ยชั่วมากเลยอ่ะมันชั่วมากเลยอ่ะ มันไม่มีนะทุกคน เอ้ย มันไม่มีทุกคน ไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย เออ มึงแชร์มาเดี๋ยวจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นแชร์บ้าง
พี่พี่พี่ลองเปิดปกติแล้วนะ
เปิดแล้วเหรอมันเปิดเร็วแท้เฮ้ย
ลาแล้วสี่ทุ่มแล้ว มันไม่เดินสักทียืนแม่งอยู่ตรงนั้นแหละ
กำลังเดินไปกำลังจะข้ามไปกำลังจะข้ามไปฝั่งนู้น
พี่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 
อะไร
เป็นอีกแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ยอดแชร์อะไรยอดแชร์อะไรสองร้อยแชร์ยังสองร้อยแชร์ยัง
ขึ้นบันไดมาเลย
สองร้อยแชร์ยังมึงแชร์ ข้ามแม่งฝั่งนู้นเลย มา
สิบสามร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามเหรอ
เฮีย
อะไร
โทษทีปวดขี้
โอ้โหไหนแล้วเหรอ
ไปแล้วมันได้เวลาแล้ว
เฮ้ย
เฮีย
ใคร
เดือดจังวะ
เหี้ยเอ้ย
ไปดูไว้ขี้จริง
กูแล้วกูแล้ว
มีหลักฐานอยู่
อุ้ยมีอะไรด้วยวะมีธนูให้ด้วยเหรอ
อะไรนะ
มีธนูด้วยมันคืออะไรวะกูไม่เคยเห็นอุ้ยขอบคุณไม่รู้ธนูอุ้ยมีหัวใจมาด้วย
คืออะไร ไหนไหน
ไม่รู้กูเพิ่งเคยเห็น
ไหนดิ ไหนดิ ไหนอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่อะไรบอกหมดแล้ว
กี่นาทีแล้วเนี่ยกี่นาทีแล้วของพี่กี่นาทีแล้ว
แชร์ไปแชร์ไปนะแชร์ไปนะ
ดูนี่
แชร์ไปนะ ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดอ่ะโอเคทุกคนนะครับนะเดี๋ยวโยกไปนะครับนะโดดไปโดดไปโยกไปที่อ่า
บวก
บวกกับผีนะครับนะพี่รอมขึ้นไรนะ
อะไรแล้วอะไรแล้ว
ขึ้นไรแล้วขึ้นไรแล้วนะครับนะเฮี้ยจริงๆเลยยิบหายแม่งทิ้งให้กูอยู่คนเดียว
คนปวดขี้อ่ะ
เฮ้ย โอเค ไปแล้วนะครับนะไปแล้วไปแล้วแล้วทุกคนรับชมต่อที่บวกกับผีโอเคนะครับนะไป